สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้ผมกำลังนั่งเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ ขึ้นจากท่าสาทรนะครับ วันนี้จะไปนั่งจนสุดสายไป
For passengers alighting here,
จังหวัดนนท์นะครับเพื่อนๆค่าเรือก็สิบห้า
please stand by at the exit.
บาทนะครับเพื่อนๆการเดินทางวันนี้ติดตามไปด้วยกันนะครับ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the
หลังจากนั่ง เรือด่วนเจ้าพระยามาลงตรงท่าน้ำนนท์นะครับ ผมก็ นั่งรถเมล์สาย สามสิบสอง นะครับ จนสุดสายเพื่อนๆ แล้วก็มานั่งเรือข้ามฟากครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไป วัดหลวงปู่เผือกนะครับ วัดสารีโขนะครับ มี เอฟ ซี คนหนึ่งเขาอยากให้ไปนะครับ วันนี้จัดให้นะครับเพื่อนๆ หลังจาก นั่งเรือข้ามฟากสามบาทแล้วผมก็มานั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปต่อนะครับ วัดสาลีโขนี้ก็จะอยู่ เยื้องๆกันกับวัดหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะเพื่อนๆแต่อยู่คนละด้าน ผมก็เพิ่งรู้ว่า ไม่ไกลกันครับเพื่อนๆนี่ครับ วันนี้มาถึงที่เลยครับ ดีใจมากเลย มาเป็นครั้งแรกนะครับเพื่อนๆไปเข้าไปดูกันครับ หากกล่าวถึงวัดสาลีโขมีเจ้าอาวาสองค์แรกก็คือหลวงปู่เผือกนะครับ หรือ พระครูธรรมโกศลนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ ขึ้นสามค่ำเดือนอ้ายปีชวดนะครับ พศก็ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เป็นชาวกรุงศรีอยุธยา บิดาเป็นชาวจีนที่เดินทางเข้ามาประกอบอาชีพค้าขายในประเทศไทยนะครับ ส่วนมารดาเป็นคนไทย หลวงปู่เผือกบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดพุทธไทยสวรรค์ สมัยนั้นความ เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาของคนไทยมีมากนะครับ หลวงปู่เผือกท่านจึงได้เล่าเรียน ปริยัติธรรมควบคู่ไปกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจนแตกฉานตั้งแต่เป็นสามเณรนะครับ สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ หลวงปู่เผือกท่านก็มีชื่อเสียงมากและก็โด่งดังเข้าไปถึงหูบรรดาขุนนางเจ้านายนะครับ ในรั้วในวัง ต่างก็มาหาท่านเพื่อขอวัตถุมงคลของขลัง หรือขอให้ท่านลงอักขระเพื่อความเป็นมงคลนะครับ และก็หนังเหนียว ว่ากันว่าท่านทำได้ขลังยิ่งนัก จึงมีลูกศิษย์มาขึ้นกับท่านมาก เรียกว่าในช่วงนั้นวัดสาลีโข เจริญรุ่งเรืองสุดขีดเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ ครั้นพอถึงสมัยรัชกาลที่สี่หลวงปู่เผือกได้รับพระราชทานพระราชทินนามว่าพระครูธรรมโกศลตำแหน่ง สังฆประโมกฝ่ายอรัญ วาสีนะครับแขวงนนทบุรี และเป็นเจ้าคณะเมืองนนทบุรีหลวงปู่เผือกได้รับพระราชทาน เรือกัญญาหลังคาแดง มีฝีพายเต็มอัตราเป็นเรือประจำตำแหน่งสำหรับออกตรวจคณะสงฆ์ในเขตปกครองนะครับ หลวงปู่เผือกก็ละสังขารในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับพศก็สองพันสี่ร้อยห้า สิริอายุรวมหนึ่งร้อยหกปีเลยทีเดียวนะครับ การเวลาผ่านมาล่วงเลยมานานวัดสาลีโข พิตารามจังหวัดนนทบุรีได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมพศก็สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นี่ครับพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคล จากทางวัดเลยครับสวยๆครับ ราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อย ถึงหลักพันนะครับเพื่อนๆ ก็อยู่ที่รุ่น น่าเก็บเหมือนกันครับ สาลีโคซึ่งมีความหมายว่าข้าวมากต่อมาก็ได้เพิ่มเป็นวัดสาลีโข พิระตารามนะครับจนถึงทุกวันนี้ ก็ในอดีตนะครับในอดีตชุมชนย่านวัดสาลีโขขึ้นชื่อว่าเป็นดงนักเลงนะครับเพื่อนๆถึงกับมีคำพูดกันติดปากว่าหนังไม่เหนียวห้ามเที่ยวสาลีโขนะครับ วลีเด็ดนี้เป็นที่คุ้นหูคุ้นปากกันดีในหมู่นักเลงยุคเก่าราวเจ็ดสิบปีนะครับ ก่อนจนกลายเป็นตำนานนะครับ ความขลังที่โด่งดังมาจนทุกวันนี้โดยผู้ที่ทำให้เกิดตำนานวลีเด็ดนี้ก็คือ หลวงพ่อจำปา นารโทแห่งวัดสาลีโข พิตารามนะครับ หลวงพ่อจำปาท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ดังแห่งภาคกลางนะครับก็ช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ ที่มีพุทธาคมเข้มขลังนะครับและท่านยังเป็นศิษย์ พุทธาคมสายตรงของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งในจังหวัดนนทบุรีมีหลวงพ่อจำปากับหลวงพ่อแช่ง วัดบางพังที่ไปร่ำเรียนวิชาจากหลวงปู่สุข ส่วนวิชาศักหลวงพ่อจำปาท่านได้จากหลวงปู่สุข เพราะสมัยหลวงปู่สุขมีชีวิตอยู่ท่านก็เป็นอาจารย์ศักดิ์เหมือนกันนะครับโดยลูกศิษย์ฆราวาสอีกคนที่มีชื่อเลื่องลือก็คืออาจารย์รื่น นินแนบแก้วที่ได้รับการกล่าวขานเป็นสายเหนียว ทางแม่กลองนะครับเพื่อนๆ นี่ครับวัตถุมงคลก็สวยๆนะครับเพื่อนๆชมไปด้วยกันนะครับ น่าเก็บเหมือนกันครับ มีผ้ายันก็มีครับเพื่อนๆมีผ้ายันมีเหรียญ รุ่นต่างๆนะครับชมไปด้วยกันนะครับราคา หลักพันก็มีนะครับเพื่อนๆหลักพันถึงหลักร้อยนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เป็นพระผงก็มี มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมถึงวัดนะครับผิดพลาดประการใดก็ ติชมกันได้นะครับเพื่อนๆก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆ นี่ครับผ้ายันสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเปิดให้จองก็มีนะครับ เขาก็จะ ให้ ดูรูปคณาจารย์อาจารย์ที่มาปลุกเสกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่เผือกนะครับแล้วก็เจ้า อาวาส ของวัดสาริโขนะครับ เป็นรูปเหมือนนะครับ ขึ้นมากราบขอพรได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมนะครับคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปไหนนะครับ จะไปวัดไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมแล้วก็ติชมกันได้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับวันนี้สวัสดีครับผม